เพื่อนๆคนไหนที่กำลังคิดจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ซื้อบ้านโครงการหรือว่าสร้างบ้านเองอะไรดีกว่ากัน เดี๋ยววันนี้พี่วิ่งไปเปรียบเทียบให้ฟังครับคำถามแรกเลยที่จะวิ่งเข้ามาในหัวของทุกคนที่กำลังคิดจะมีบ้านนะครับก็คือซื้อบ้านโครงการดี หรือว่าสร้างบ้านเองดี ซึ่งแน่นอนครับทั้งสองอย่างมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป สาม เรื่องหลักๆที่เราควรจะนำมาพิจารณาประกอบการตัดสินใจมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของทำเลแล้วก็งบประมาณนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นข้อดีของบ้านที่เราสร้างเองนะครับ เพราะว่าบ้านที่เราสร้างเองเนี่ยเราสามารถจะเลือกทำเลที่เราต้องการได้นะครับ เช่น อยู่ใกล้บ้านคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้องนะครับ แล้วก็ในมุมของงบประมาณก็เช่นเดียวกันนะครับ บ้านสร้างเองเนี่ยโดยหลักการแล้วน่าจะถูกกว่าบ้านที่เราซื้อโครงการครับ แต่นั่นหมายความว่าเราก็ต้องควบคุมงบประมาณได้เป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนของบ้านโครงการนะครับ ข้อดีก็คือส่วนใหญ่ทำเลที่ตั้งเนี่ยจะอยู่ในบริเวณที่เดินทางไปมาสะดวกอยู่แล้วนะครับ และในส่วนของราคาก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปซื้อในช่วงที่อาจจะเป็นช่วงใกล้ๆเปิดโครงการนะครับ หรือว่าก่อนปิดโครงการก็อาจจะได้ราคาพิเศษนะครับ ถัดมาก็คือในเรื่องของรูปแบบบ้านแล้วก็การออกแบบนะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านที่เราออกแบบเองแน่นอนอยู่แล้วครับ เราก็สามารถจะเลือกได้นะครับ อยากได้กี่ห้องนอนลักษณะขนาดใหญ่เล็กแค่ไหนยังไง แต่แน่นอนครับปัญหาที่ตามมาก็คือเราก็จะต้องดีลกับสถาปนิกนะครับต้องทำงานกับเขาเป็นจำนวนมาก ในขณะที่ในส่วนของบ้านโครงการนะครับจำนวนห้องขนาดห้องครับอาจจะไม่ได้ถูกใจเรามากครับแต่ว่าเชื่อใจได้เลยครับว่าปกติแล้วบ้านโครงการพวกนี้จะถูกออกแบบให้เหมาะสมที่สุดกับขนาดพื้นที่ใช้สอยที่เรามีอยู่แล้วครับในส่วนของความปลอดภัยก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับบ้านโครงการที่มีการจัดการเป็นอย่างดีนะครับก็จะปลอดภัยกว่าการที่เราไปสร้างบ้านเดี่ยวๆโดดๆไว้ตามที่ใดที่หนึ่งนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยพวกพื้นที่ส่วนกลางนะครับสาธารณูปโภคต่างๆ ถ้าเกิดว่าโครงการดูแลอย่างดีเนี่ยเราก็จะได้พื้นที่ส่วนกลางที่สวยงามเช่นเดียวกัน แต่ก็แน่นอนนะครับพื้นที่ส่วนกลางเหล่านี้มันก็จะต้องแลกมาด้วยค่าพื้นที่ส่วนกลางที่เราต้องจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามครับสุดท้ายแล้วเราก็คงต้องพิจารณาในมวลรวมเลยนะครับว่าอะไรเหมาะสมกับเรามากกว่ากัน การซื้อบ้านโครงการ หรือว่าการที่จะซื้อที่มาสร้างบ้านเองเพื่อนๆล่ะครับใครที่คิดว่าจะมีบ้าน อยากจะสร้างบ้านเอง หรือว่าซื้อบ้านโครงการดีคอมเมนต์บอกทิ้งไว้ด้วยนะครับ